สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับบ้านสามพร้าว หม่องเฮาสิเล่นอยู่ข้างเซเว่นพี่น้อง ข้างเซเว่นเลยนะครับ นี่คือเซเว่นอยู่ตรงข้ามเลยนะครับพี่น้องครับ อยู่ข้างๆกันเลย โอ้พ่อ
รถถ่ายได้บ่
ให้รถคันใหม่มาจอดกันได้ไหม ให้รถคันที่สองมาเนี่ยกันได้เอาเข้าได้บ่
รถจอดอยู่แล้ว
เออ
เพื่อให้ลูกกิ้งมันจะมาจอดใกล้ๆกัน
เขาจอดนี่กันเลย เขาย้ำอีกจักหน่อยก็ได้ เพราะอยู่กลางเส้นนี่เขาย่างกัน เขาอยู่กลางเส้นหน้ารถนี่ ได้ เออ ได้ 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 ไทเฮากำลังทยอยมา ทยอยมา
เดี๋ยวโทรหา เข้าถ่ายตัวก่อน
โอ้ย อ้าว เจอกันอีกแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีไร ยังมาเห็นไป
เออ เออ
ฮัลโหลครับ
เห็นไป เห็นกัน
นี่
อันผมถ่ายไอ้เงาะไปก่อนเด้อ ผมถ่ายคลิปก่อนจะเข้า ห้อง 2 แม่นบ่ครับ
โพดโพดใช่ปะ จำไว้เด้อ หันสองครึ่งบ่แม่นเด้อ ต้องห้อง 2 อย่างเดียว
ครับผม บ่ ผมบ่ทันได้เข้าไป แต่ว่าผมจอดไปอีกห้องหนึ่ง เพราะว่าดาบันมันนอนอยู่พุ้น
โอ้ พากันมานอนที่พี้บ่
ห้อง 4 ดาบันนอนอยู่ห้อง 4 เดี๋ยวนี้ ครับ
ตอนนี้เวทีเราได้ 70% แล้วครับพี่น้องครับ
FC เปิด 70 ดาบัน แม่น ผมถ่ายเงาะไปก่อนเด้อ เงาะที่งานไปเด้อ ตรงข้ามเป็นแคนารีสอร์ท ไปเลยห้อง 2 เดินไปทางไหน ไปทางไหน ตรงข้ามเห็นป้าย ก่อนที่จะไปถ่ายคลิปให้พ่อก่อนที่หนึ่ง ถ่ายก็ได้ 8 นาที ห้อง 2 ไปนอนเลย
ระวังเด้อ เวทีเฮาใกล้แล้วล่ะครับพี่น้องครับ ใกล้แล้ว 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 โอ้ สถานที่เฮามีหลายพักตัวนี้ โอ้แดดพี่น้อง แดดจะได้มาคักมาแน่แท้ แดดไหมเพิ่นว่าแดดไหม แดดไหมไหม <laughs> แดดขนาดเลย นี่สถานที่เขามีหลายพัก พักหนึ่งสองพัก ประตูเขาไว้ทางไหนทางนี้วะ พื้นที่โอเคครับพี่น้องครับ โอเคครับ เออ โอเคเลย บ่ต้องห่วงเลย เอามาครับพี่น้องครับอย่าลืมมาจ่ามายาวนำกัน วันนี้ลำเพลินมาหาพี่หาน้องแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องแฟนคลับ FC ไก่ไก่ไก่จะลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องครับ อยู่หลังวัดอยู่ข้างวัด พอดีเลย วัดเอียงน้อเนี่ย โอ้ บันไดนี่ขุดได้บ่คือมีแต่ขี้ดินแท้วะ <laughs> หลังบ่ร้อน <laughs> อึบ
โอ้ยคือรอเถอะวะ
ว้ายคนรอแต่ใดน่ะ
ปาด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 
มอดกันพ่อพอดี
ฮอดเมื่อกี้นี่
ปาดว่างหัน
ถึงเมื่อหันนี่ แล้วบ้านฮอดเมื่อกี้นี่ น่ะ เราเฮาเหลือไฟลาว พูนโอ้ คือหมัดเอาให้มันจบเกมกันไปเลย ให้มันจบเกมกันไปเลยเด้อ
สวัสดีจ้า
โอ้มาฮอดถิ่นอุดรแล้วเว้ย
แม่น
เจ้โฮมคนอุดรพี่น้อง
ถิ่นอุดรค่ะเจ้าห้องลูกกูแก้วค่ะ
อยู่ไสก่อน
กูแก้วอำเภอกุมภาวาโอ้อำเภอ
โอ้ย
อำเภอกูแก้ว ลง
อยู่กูแก้วอำเภอกุมภาวา
แยกกุมภาวา
<laughs> อำเภอกูแก้วแหม
อำเภอกูแก้วอยู่กูแก้ว
อำเภอกุมภาวาแล้วอ่ะ มันจบเกมกันไปเลย อย่าให้เล่นเฮ็ดหัวอยู่ดิ ระวังหัวส้นเหล็กเด้อ <laughs> ดีๆๆไปหัวส้นเหล็กเด้ เออ คิดว่าพายุสิออกแล้วล่ะพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งดินมันแกน ดินแห้งแล้ว พายุออกแล้วพายุออกแล้วพี่น้องบ่ต้องห่วงมาเลยนะครับ สาวน้อยเฮาเนี่ยปลอดฝนอยู่แล้ว ถ้าฝนบ่ตกอะ แม่นบ่ยายนาย ถ้าเต็มเชือกมาลามคุ้ยบ่ <laughs> เอาเสือกมาลามคุ้ยติ อย่ายิ้มหลายผู้สาวสิตายน้ำอย่ายิ้มหลาย รอยยิ้มวันไฟขาด <laughs> ผู้สาวสิตายน้ำนี่ พี่น้องมื้อแลงมื้อเจ้ามายาวน้ำกันครับพี่น้องครับมาสอดแจ้งน้ำกันอยู่อุดรธานีวันนี้นี่บ่ต้องห่วงเลย ว่า โอ้ยคาเทียเฮ็ดแล้วไปตึกแหอีกเฮ็ดจังได๋ จะได้ไปตึกแหอีกหรือบ่เฮ็ด
เออ
เล็บดำคือเก่าแหละซ้ำบ่เฮ็ดแล้วอันนี้โลนี่
พี่กายจะเฮ็ดบ่
เฮ็ดบ่มันคิวหลายเพราะบ่ได้เฮ็ดคือกัน
ตั้งจนสอดแจ้งเนาะ เดี๋ยวเลี้ยงคิวเอาซะว่าซั่น
ยังว่าเดือนเมษายังว่าปีกาย
คิดเบิ่งแล้วมาเอาอยู่เงินสาวน้อย 3,000 คืนเดียวมื้อเดียว
มื้อนี้ก็สิได้คือกัน
เออสู้เออลองมื้อก็ได้มื้อนี้ก็ได้
เงินเด็กหน่อยออกมื้อคืน
พวกที่เล็บคือเรือซวงเขาก็ยังไม่เห็นล่ะแม่ <laughs>
พ่อบ่เห็นบ่
เดี๋ยว
ฮะ
พวกธุดงค์ดูๆ เดี๋ยว
แม่น พวกเดินธุดงค์ดูๆ นี่พอเฮ็ดอยู่ดอก
จักเจออีหยังแน่แต่ละมื้อนี่
จักกี่ตมนี่
เออ
ธุดงค์อยู่บ่เซา
แม่น
เอาบอกงอมันได้ 8 นาทีไปเฮ้ยเดี๋ยวนี้
พวก
แล้วล่ะบายขึ้นนั่นนี่ก็ 4 นาทีกว่าแล้ว ก็สิว่าแล้วบอกวันนี้ <laughs> เริ่มแล้ว
ผู้ใดเดินธุดงค์ดูๆ ก็มาเฮ็ดตัว
ทักหามันแต่ 7 โมง รถออก 8 โมงนะ เงียบ 10 โมงมันทักมา พ่อไปเดินทางกูฮอดโนนสะอาดแล้ววะ
<laughs>
ทักมาหาพ่อกรรชัยว่าพ่อกรรชัยออกไป
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ